อีกสิบนาที
คือวันนี้น่ะ ก็เป็นวันพุธใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ว้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เลยมีแบบว่าตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
อันนี้ tie-in ครัวครัวคุณไข่
นี่ เบื้องหลังการทำครัวคุณไข่ค่ะ ก็จะ on air วันนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook ค่ะ
โอ
รายการครัวคุณไข่นะคะ
้ วันหลังพาน้องไปทำบ้างสิ
เย้ ได้ได้เอ้ย มาเป้ามากับเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมมัน
มันขาวเกิน
มันขาวเกินไปอ่ะ โอเค
ไม่ต้อง
มันขาวมากเลยอ่ะ หน้าหน้าหนูนี่ออแล้วแบบ แสง
ไม่ต้องเอ้ยเจ็บ
โอเคค่ะ ได้อยู่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
นิ่งจัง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 
โอ๊ย ค่ะ นิ่งจังทำไมคะ
นิ่งจัง
ทำอะไรเราวันนี้เราจะคุย
นิ่งนิ่งกูจัง
นิ่งกุ
กันกูจัง
นิ่งกุเจ้า
จังจังจังกูจัง
จังไข่มุกกุจัง
จังให้จัง
เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครลงเลือกตั้งบ้างนะ
นี่ นี่
อ๋อ
นี่ลงหมดเลย
ใช่ ลงหมดเลยปะ
ใช่
เออเนี่ยลงหมดเลยแก๊งแก๊งเลือกตั้งเนี่ย แก๊งเลือกตั้งนะ ลงไงคะ เออ แก๊งเลือกตั้ง เลือกตั้งอะเลือกตั้ง
Election
เซมัส
อ้า
ใช่ใช่ใช่
อ่า เอ เค บี
เย้
ตั้งแมน
เดี๋ยวทำใส่แหละเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
พี่มุกก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ไง
ทุกคนชวนเราคุยหน่อยค่ะ
ทุกคนค่ะ
ปรับให้มันมืดลงนิดนึง
มึงเมื่อกี้คือสว่างวิ่งเกินไป เข้ามาเร็วทุกคน
มีคนเมนว่าอะไร
โอ้
เฮ้ยมีจังรู้สึก
แขนอ่ะแขนมี
เอาอีก
แขนมี แขนมีชาแล้ว แขนมี
เฮ้ยมันขาวแล้ว
มันขาวอ่ะยังไม่ได้ไม่ได้มันขาวเกินไปโอเค
มาคุยเรื่องอะไรดี
ก่อนคุยอ่ะ เปลี่ยนคนถือก่อนไหมอ่ะ
มามาถือให้ อ่ะถือให้ ทรงผมที่ทำโดยมิจัง
จัง
อิซึจังอิซึจัง
เปียมจัง
เปียมูจัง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  จิบูจัง
จัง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 
เกจังเกจังมานี่มา
จัง
เกจัง
จัง
เกจังเกจังเกจัง
นี่นะคะ ดีค่ะ
ไปดาวไปเฮ้ย
เออ พี่ดีนาก็ได้ไปทำภารกิจ
นี้ เรามาคุยเรื่องอะไรดี มีเรื่องที่อยากคุยไหมคะ
เอ้ย ไอ้นี่ไงเรื่องกีฬาที่คิงคัพอะที่คิงคัพอะ
กีฬา อ๋อที่ไปดู
เออเออเออ
แข่งฟุตบอลกัน
ใช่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  น้องไม่ได้ไปแต่น้องก็ดูที่หน้าจอนะ
เป็นไงบ้าง
โคตรตื่นเต้นเลย <laughs> คือแบบ
ใช่ไหม คือตอน
ตอนนั้นอ่ะน้องสระผมใช่ไหมน้องก็ได้ผมน้องก็แบบเปิดน้องก็แบบลุ้นมากเลยจนแบบไอ้เนี่ยไอ้ไดอะโขกหัวตัวเอง
อ่ะ เฮ้ย
คือแบบนั่งคือนั่งรอแบบว่าจะแบบเปิดเปิดตัวครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยว้ายลุ้น
อ่ะมีจัง how you do how do you feel <laughs> มีจัง are you okay
ไม่มีอะไรอะนะ
are you okay
มีอะไรอะไรนะ
อ่ะ
โอเคไหมอยู่นะ
how do you feel about King Cup ฟุตบอลฟุตบอล
บอล ราชมังคลา
จริงเหรอดูอยู่ได้ดูเปล่า
ไม่ได้ดูแน่เลยดู
ไม่ได้ดู อะไรเนี่ย
ใช่ไหมไม่ไม่รู้เลยพลาดมากใช่
ยูพลาดแล้วมันสนุกมากเลยนะ คราวหน้าต้องดูนะรู้เปล่า อ้าว dead air
โย
อ่ะ
แล้วทำอะไรกันอยู่หรอ
พี่เชอร์ยังไม่มาค่ะทุกคน
พี่เชอมาสา
มีจังรู้ยัง มีคนถามว่า รู้หรือยังว่าชูกะชูแปลว่าอะไร
ดูแล้วอ่ะ
แปลว่าอะไรคะ
แต่ว่า
ชูกะชู
ใช่เหรอ มันใช่เหรอ
นึกว่าเป็น standee
ชูกะชูแปลว่าอะไร
แปลว่าชูกะชู
โอ้โอ้โอเคโอเคชูกะชู
ก็คือชูกะชู
ชูกะชูคือชูกะชู
ชูกะชูคือกูชูกะชู
อะไรกันเนี่ยฮะสองคนเนี่ยหน้านี้
หน้านี้
หน้านี้
มีจางร้องเพลงไทยหน่อยมีคนขอมา
อันนี้คือร้องเพลงอะไร
สวัสดีปีใหม่แล้ว
ไม่รู้
อ่ะเพลงเพลงเพลงเราก็ได้มั้ง
วันสงกรานต์นี่จะถึงวันสงกรานต์แล้วอ่ะ
เอ้ยสง สงกรานต์
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน
ฮุกฮุกฮุกหน่อยฮุกหน่อย
สวัสดีวัน เอ้ยไม่ใช่
มาเดี๋ยวมันปีใหม่
สงกรานต์มีเพลง
เป็นวัน
สงกรานต์หนุ่มสาวชาว
ชาวชาว
มีจังไม่น่ารู้จักเพลงนี้ป้ามี
บ้าน
ไม่รู้จัก
เพลงอื่นป้าที่แบบ
ลอยลอยกระทง
มันมันลอยกระทงลอย
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
รู้จักเลย มัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคืออันนี้มันผิดผิดผิดเพลง
ลำวงวันลอย ลำวงวันลอยกระทง
มันผิดเทศกาลเลยนะ
พี่แก้วหันมายิ้ม
ให้สุขใจ
ส่งให้เราสุขใจเราด้วยว่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำน้อง
วิวลิยูโนต้องถามวิวลิว่าเคยเรียกนี้บอกอันนี้อะไรนะ ขอข้าวขอแกงอันนั้นน่ะขอแหวนทองแรงผูกเออจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอช้างขอม้าให้น้องข้า
อ๋อ จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง ค่ะขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่
ขอเก้าอี้ให้น้อง
ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่งขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน
ให้น้องข้า ขอละครให้น้องข้าดู
ขอ ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิด
พอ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 
โอ้ย
เอามามา
เป็นอะไรที่แบบ
อันนี้คือคุยกันมาถึงไหนแล้วเนี่ย
มาเล่นเกมกันไหม
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เกมอะไรอะ
หน้ามันขาวอีกแล้วอ่ะ มันวิ่งเกินหน้ามัน
เฮ้ยมีจังเล่นอันนี้มีจังรู้จักกันไกลไข่ผ้าไหมเปล่า
เห็นไหมอ่ะ หนูตั้งกล้องผูกเปล่า
ไข่
ผ้าไหม
ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กันไก่เอ้ยกันไก่
อันนี้ให้พี่จังทำคนเดียวหนึ่งสองสาม
กันไกรไข่ผ้าไหม ไข่
หนึ่งใบ
เตรียมอย่าช่วย
เฮ้ยเตรียม จะบอกว่าทุกคนใส่แมสหมดเพราะว่าเหม็นกลิ่นสีนะคะ
โอเค
ที่นี่เหม็นกลิ่นสีมาก
เอาไหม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 
ไปแล้วแล้วไม่ยอมไม่ยอม
กันไกร
ไก่กันไก่
ไข่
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 เอก
ผ้าไหม
ผ้าไหม
ไข่
เอก
หนึ่งใบ
ใบ
สองบาทห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
ได้แล้วได้แล้ว
ห้าสิบ
ห้าสิบ
สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กันไกร
เอ้ย
กันไกรกันไกรเออ
เก่งเก่งเก่งมิวริจะไปวันไหนนะคะ ไปญี่ปุ่น Go to Japan วันไหนอะไม่รู้เหรอคะ
ที่ญี่ปุ่นมีนะ
อีกมีอะไรเหรออะไรนะจำไม่ได้หรอจำไม่ได้หรอ
一二三の二の四の五三一二の四の二の四の五
โอ้
เฮ้ยเอาไหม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 
เคยได้ยินอยู่นะในแบบการ์ตูนเก่า
สาม
二の四の五
โก
สา
สาม
一の四の二の四の五
แล้วก็
โก
เอ้ยเอาเอาเอาลองลองลอง
เร็วๆเอาเร็ว
ทำไมมีโอลีร้องเพราะจังคะอี
三の二の四の五
โก
三一二の四の
มิโอริทู
二の四の二の四の五
ตังยงแต่กับกล้อง
เหมือนกันมั้งอันนี้มีแขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญมาเพิ่มค่ะ
อ่ะแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ขยับเข้าขยับเข้ามาในนี้ได้ไหม
มามามาได้ได้ได้ต้องมาใกล้ๆรวมกันจะได้รักกันรักกัน
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ
มันเปลี่ยนเปลี่ยนไว้
เขาก่อนเองอ่ะมาพี่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
แค่แค่แต่แต่
ค่ะ
เข้าปาก
ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่ ก็เมื่อกี้กำลังเล่นเกมกับมีจังอยู่ค่ะ
ใช่ ใช่ มันเป็นอะไรนะ
เหมือนกันไกรไขผ้าไหม
ร้องยังไงนะ
มันคือไลฟ์ในไหนอะ
ในจุ๊กค่ะ
ในจุ๊
คล้ายๆใน อ่า
รักปันคนเดียวโหคนตั้งสี่หมื่นกว่าคน
สองคนตั้งสี่หมื่น แคนแคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตอนเที่ยว
ทันจำจี้ไหม
เฮ้ย
ทันทัน
จามจี้มะเขือเปราะแปะ
อะไรอะ เอา และไอ้ที่พี่โอลีเล่นคืออะไร
อันนี้คือเป็น อันนั้นคือคล้ายๆกับกรรไกรไขผ้าไหมแต่ว่า
กรรไกรไขผ้าไหมแต่มันจะมันเป็นนับเลขอ่ะ
เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นค่ะ
มันเป็นเวอร์ชันนับอุ้ยเหรอเขาทาเรือชี
ถือให้
กรรไกร กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรมันน้อยไปนะ
นี่คือมาไลฟ์เพื่อมาลองกรรไกรไขผ้าไหมเฉยๆนะ
ก็ อันนี้ซาแซกงง
ก็ คุยอะไรก็ได้แล้วโอเค
หมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะเอาเอาลาลาลา
อ้าว อ้าว ลาก่อนเพิ่งมา
ลาก่อนบ๊ายบาย
ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะ
แล้วเจอกัน
เขายังไม่ได้พูดเลยเลย
บายบาย
เอาใหญ่พี่พี่เคนพี่เคน
เอ้า
พี่เคน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
เอ้าก็มีน้ำใสด้วยไม่ใช่เหรอ
บายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนอ่ะไปจบเลย
ปิดจบเลยเนาะนะเดี๋ยวเขาปิดให้ปิดจบแล้วนะบายบายจุ๊บจุ๊บ